สวัสดีครับท่านที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจออนไลน์นะครับผมคำผังพงษ์ทับทิมคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้านหรือว่า work from home นั่นเองนะครับทำสบายๆอยู่ที่บ้านสิ่งที่ผมจะแนะนำตอนนี้นะครับนั่นก็คือการเขียนบล็อกอันนี้นะฮะการเขียนบล็อกก็คือบล็อกเกอร์ซึ่งสะดวกสบายง่ายเลยทุกคนมี Gmail บล็อกเกอร์นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งใน Google ใน Gmail นั่นแหละที่เราใช้กันนะครับก็ YouTube เนี่ยแน่นอนมาเป็นอันดับหนึ่งใน YouTube ก็ใน Google นะครับแล้วก็ยังมี บล็อกเกอร์ตรงนี้นะครับมาดูนะครับว่าหน้าตาบล็อกเกอร์เป็นยังไงนะครับอันนี้คือหน้าตาบล็อกเกอร์ที่ผม ทำขึ้นมานะครับตัวนี้ก็เป็น เว็บไซต์ก็จะเรียกว่าบล็อกเกอร์นะครับเว็บไซต์สำหรับโปรโมทอันนี้คือบทความนะครับที่เขียนขึ้นมาอันนี้เป็นลักษณะทำนองว่าเขียนเป็นบทความนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่เก่งในเรื่องของบทความนะครับก็ใช้วิธีการรีวิวก็ได้นะครับอย่างรูปตรงนี้นะครับอย่างรูปตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่เป็นคุณก็ไปสามารถที่จะถ่ายเอากิจกรรมของคุณก็ได้นะครับในการที่จะกิจกรรมในชีวิตของคุณก็ได้นะครับมาทำเป็นภาพประกอบ นะครับ แล้วก็เขียนรีวิวนะครับว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็มีลิงก์นะครับ ทีนี้การเขียนบล็อกเกอร์นี้นะครับด้านข้างนี้คุณอาจจะเห็นว่ามีโฆษณาด้วยใช่ไหมฮะนี่ก็โฆษณาด้วยนี่ก็คือการทำ affiliate นะครับอย่างบทความนี้นะครับผมก็ให้ชื่อว่าโฆษณาคือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจ affiliate นะครับหรือว่า affiliate marketing นะครับซึ่งก็คือการเป็นตัวแทนโฆษณาให้กับธุรกิจการค้านั่นเองอย่างตอนนี้ผมก็คือทำธุรกิจออนไลน์นั่นก็คือบริษัท 4Life Research อยู่นะครับ ก็เขียนบทความเหล่านี้เพื่อที่จะโปรโมทนะครับธุรกิจ 4Life เพราะว่าเป็นธุรกิจ network เป็นธุรกิจที่ สามารถที่จะสอนคนอื่นๆทำร่วมกันไปได้นะครับ สมาชิกใหม่ก็มีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็ทำรายได้ไปพร้อมส่วนในตัวผมนั้นนะครับในฐานะผู้แนะนำในฐานะผู้ที่จะคอยจะว่าสอนก็ไม่ใช่คุณครูนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเรามาแนะนำกันก็แล้วกันนะครับก็แนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับ คือถ้าทำธุรกิจเครือข่ายโดยทั่วไปนะครับก็คงจะได้บริษัทเดียวใช่ไหมครับแต่นี่ผมก็เลยทำเป็น คือบล็อกเกอร์ตัวนี้มันเป็นบล็อกฟรีนะครับทุกๆคนที่มี Gmail ก็มีสิทธิ์ใช้ได้ฟรีนะครับคุณเองคุณก็สามารถที่จะใช้ได้ฟรีแต่ว่าวิธีการทำถ้าเกิดว่ายังไม่เป็นมาร่วมธุรกิจด้วยกันเดี๋ยวผมก็จะแนะนำวิธีการทำให้นะครับจับมือสอนให้เป็นกันเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าบทความนี้นะครับถ้าเขียนไม่เป็นก็ใช้วิธีการรีวิวกิจกรรมของคุณที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจนะครับธุรกิจ 4Life จริงๆแล้วก็ทำแบบ Affiliate Marketing ได้นะครับคือรับสมัครตัวแทนที่โฆษณาผลิตภัณฑ์ 4Life ให้กับประชาชนทั่วไปนะครับเมื่อมีคนซื้อคุณก็ได้รับคอมมิชชั่น 25% นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสร้าง network โดยการแนะนำคนอื่นๆนะครับแนะนำเพื่อนแนะนำคนรู้จักและนำเพื่อนฝูงต่างๆนะครับให้มาสร้างบล็อกเกอร์ในการที่จะหาเงินออนไลน์กันเมื่อคุณแนะนำคนเข้ามาร่วมทำธุรกิจตรงนี้คุณก็จะมีรายได้กับเขาทุกบาททุกสตางค์ที่เขาได้ในธุรกิจนะครับบริษัทจะ มีส่วนแบ่งให้กับคุณนะครับอันนี้เองจึงเป็นธุรกิจที่แบบว่าไม่ได้หวงวิชาการไม่ได้หวงวิชานะครับคือทุกคนถ้าเปิดโอกาสให้กับตัวเองคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำได้นะครับเอาพูดกันต่อถึงรายได้ที่จะเกิดขึ้นจากบล็อกเกอร์นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือ 25% จากผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4Life Research นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นพวกโฆษณาตรงนี้นะครับก็เป็น Affiliate จากบริษัทหรือว่าแพลตฟอร์มของการขายออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยในส่วนของ Amazon สาเหตุที่ผมต้องเอา Amazon มาด้วยนะครับก็เนื่องจากว่าผมได้เขียนได้แปลเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับการเขียนบทความนั้นผมได้แปลเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับก็เลยมี Affiliate ของอเมริกานะครับมาร่วมด้วยก็คือ Amazon นะครับคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีพวกในบ้านเราก็จะมี Lazada นะครับ มี Lazada มี Big C นะครับมี Banana IT นะครับคือเราสามารถที่จะโฆษณาในบล็อกของเรานี้ได้ทันทีที่เราสมัครไปเป็นสมาชิกทำ Affiliate กับเขานะครับนั่นก็เป็นการหารายได้ที่รวดเร็วนะครับ ปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเขียนบล็อกดีๆนะครับบล็อกที่มีคุณภาพแบบมือโปรเขาทำนะครับ เขาก็สามารถที่จะได้รับค่าโฆษณาจาก Google ด้วยนะครับ แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าเป็นมืออาชีพขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปร่วมเป็นหุ้นส่วน Affiliate กับบริษัทกับแพลตฟอร์มของการขายออนไลน์ตรงนี้มาแปะที่เว็บไซต์หรือว่าบล็อกเกอร์ของเราเลยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ทำได้เร็วนะครับก็ง่ายๆนะครับก็มีหลังบ้านอย่างนี้นะครับก็จะมีหลังบ้านตรงนี้นะครับคุณก็ใส่รูปเขียนหัวข้อใส่รูป แล้วก็ลงเนื้อหานะครับวางโฆษณานะครับเท่านี้เองนะครับแล้วก็เซฟมันก็จะออกมาเป็นหน้านี้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ก็คุณก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับ แชร์ไปทางบล็อกเกอร์ไหมแชร์ไปทาง Twitter Facebook นะครับคือโดยทั่วไปก็จะแชร์บน Facebook บน Twitter นะครับผมใช้วิธีการนำเอาบทความที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับไปวางกับโซเชียลอื่นๆนะครับอย่างเป็น Reddit นะครับReddit เนี่ยผมก็เอาบทความภาษาอังกฤษที่แปลเป็นภาษาอังกฤษนั้นมาวางนะครับวางเพื่ออะไรก็วางเพื่อที่จะให้เป็น backlink นะครับหรือว่าทำ SEO นั่นเองนะครับในการที่จะดึงเอาผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกเกอร์ของเรานั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี LinkedIn นะครับLinkedIn นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่นำเอาบทความนั้นมาวางนะครับแล้วก็กดลิงก์นะครับกดลิงก์เนี่ยอันนี้ก็คือกดลิงก์ก็จะไปโผล่ที่เว็บไซต์ของเรานะครับเห็นไหมฮะกดลิงก์ปุ๊บมันก็จะมาหน้า ของ บล็อกเกอร์เราเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี Social Quora นะครับ Quora นี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือนำเอาบล็อกเกอร์ เนื้อหาภาษาอังกฤษนั้นมาวางนะครับแล้วก็สร้างลิงก์กลับไปที่บล็อกเกอร์เราเหมือนเดิมนะครับในกรณีที่นี้นะมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราก็สามารถที่จะลิงก์ไปเปิดที่ 4Life นะครับเว็บไซต์ 4Life Affiliate ของเราเลยนะครับเขาก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปทำธุรกิจร่วมกับเราได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นบทความภาษาอังกฤษนะครับก็เลยต้องทำลิงก์ไปเปิดที่เว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะครับใน 4Life นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ Tumblr นะครับอันนี้ผมก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับนั่นก็คือนำเอาบทความนะครับมาโพสต์ที่นี่เอามาวางนะครับแล้วก็วางลิงก์นะครับกลับมาเว็บไซต์เราเหมือนเดิมมาบล็อกเกอร์ของเราเป็นการสร้าง traffic ให้กับเว็บไซต์นะครับเป็นการทำ SEO ชนิดหนึ่งนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ Twitter นะครับอันนี้ Twitter จริงๆผมก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะโพสต์ในส่วนของธุรกิจ 4Life โดยตรงเลยนะครับเพราะว่ามันไม่เรื่องมากนะฮะสามารถที่จะดึงผู้ชมนะครับเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเว็บไซต์ถ้าเกิดว่ามีการชมเยอะๆนะครับมีการดูเยอะๆนะครับเราก็จะได้นักธุรกิจนะครับที่สนใจอยากจะมีเว็บไซต์แบบนี้นะครับในส่วนที่2ก็คือลูกค้า ที่จะซื้อสินค้าซึ่งในนี้นะครับมันก็จะมีร้านค้าของ 4Life นะครับสามารถที่จะให้ ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนั้นสั่งซื้อสินค้าผ่านนี้ได้เลยนะครับพอคลิกตรงนี้นะครับมันก็จะไปโผล่ที่เว็บไซต์ e-commerce นะครับที่บริษัท 4Life ทำให้เห็นไหมล่ะครับถ้าลูกค้าคลิกซื้อนะครับลงตะกร้าจ่ายเงินพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมีเงินเข้าบัญชีของเราเลยทีเดียวนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับและพบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ